มันมีแห้งอยู่บอกมันจะ
แล้วตักใส่เรื่อยๆ ตักใส่เรื่อยๆสามารถขาที่กาเขาลงน้ำเลยครับเด้อ เราก็ได้เริ่มต้นใหม่ที่เก่าได้นำหนึ่งใหม่โลด
ปั๊มไปเรื่อยๆได้ แม่ก็ล็อกตายโตได้ได้
มันเขาแต่ละมองก็คือกันครับเออมันจะมีบางแท่ก็แหงโพดบางแท่ก็ว่าแหงครับ แล้วแต่ละ ครับคุณพ่อครับคุณพ่อซื้อหยังครับ
มานพครับ
ครับบ้านเฮาบ้านหยังคุณพ่อ
บ้านหนองกุง
ตำบลครับ
ตำบลโคกหินแห
ครับอำเภอเรนูเนาะครับ
อำเภอเรนูนครครับ
ครับผมจังหวัดนครพนมเนาะครับพ่อเนาะ
นครพนมครับ
ลูกหลานมาจากสามยอดมอเตอร์มาจากอุบลเนาะหมดเลยคุณพ่อได้มาส่งลุงสีคุณพ่อครับภาพคุณพ่อสีบางหนึ่งหันคุณพ่อพ่อใจบ่ครับ
ครับผม พอใจครับ
ถือใจหลายบ่สีเร็วอยู่บ่ครับคุณพ่อ
สีเร็วครับ
ครับถือใจพ่อใจยกโป้ยผมนะครับคุณพ่อ